ขบวนแห่ของเทศบาลตำบลยะวึกนะคะ สวยงาม และอลังการมาก ๆ เลยนะคะนำด้วยขบวนแห่รูปม้านะคะ แล้วก็เป็นปราสาท
ค่ะสำหรับจำนวนหมู่บ้านครัวเรือนมีทั้งหมด 22 หมู่บ้านนะคะ 3,386 ครัวเรือนด้วยนะคะ
อืม ก็ถือว่าเป็นเอ่อเทศบาลที่มีนะครับเอ่อหมู่บ้านนะครับ ของเทศบาลนี่ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับ 22 หมู่บ้าน
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมี
ห้ากา
ผ้าพรมสีหน้านะคะ
ท่าที่สามนะครับพิเภกถวายครู
ค่ะ และท่าที่สี่จะเป็นท่าตังหวาย
ครับแล้วก็ภาพที่ห้านกยูงรำโพ
เต่าใหญ่นะคะโอ้ประดับประดาเรียงร้อยด้วยรวงข้าวแล้วก็เมล็ดข้าวค่ะ ท่านผู้ในวยการสมเกียรติคะ
ครับทำไมต้องมีเต่านำหน้าด้วย
อ๋อ
เนื่องจากเป็นสัญลักษณ์ค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของเทศบาลตำบลทุ่งศรีชุมพลค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองนะครับ
ใช่ค่ะของ
เอ่อซึ่งเป็นที่เคารพสักการะนะครับอ่านับถือนะครับ ถือว่าเป็นเต่านะครับของเอ่อพระเจ้าศรีนครเต่าเท้าเพอ
ครับผมนะครับ ก็เวลาเราผ่านที่บ้านตึกชุมเราก็เห็นเต่าใหญ่ด้านหน้านะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งถือว่าอาศัยอยู่ที่วัดแจ้งศรีโพธิ์ทองเนี่ย
ก็เป็น ครับ
เป็นจำนวนมากเลยนะคะ
และก็เป็นเต่าที่คุ้นกับคนมากนะครับ ใครไปหว่านให้อาหารอะไรต่างๆนานาก็จะขึ้นมาให้ดู
ใช่ ค่ะ
นะครับ
ก็หาเวลาให้อาหารเต่านะครับ ถือว่าเป็นสัตว์ที่อายุยืน
อ่าเต่า
ครับผมนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ
อ่ะ
เอาน่าจะรำโชว์ด้านหน้าหน่อยน่าจะดีนะครับเพชร
อ่ะลำโชว์จะน้อยค่ะ
สุดท้ายแล้วนะครับให้ท่าน.